ไม่คิดนะว่าผู้ชายคนนี้จะไหว้สวย
อ่า จริงเหรอ
เพราะหน้าฉาก ของแกเนี่ย ยิ่งกว่าไม้หน้าสาม
ก็เป็นตัวของ
หน้าฉากของแกบุคลิกที่แกนำเสนอตัวแกเองมาโดยตลอดมันคมแฝกดีๆนี่เอง
เป็นตัวของตัวเองสูงไง
คมแฝกดีๆนี่เอง
เออ
อยู่ๆเกิดไหว้สวยขึ้นมาสักงั้น
เอาเหรอ ใครเหรอ
อืม น้าแอ๊ด
ใครเหรออ๋อน้าแอ๊ดคาราบาวยืนยงโอภากุลนั่นเอง
น้าแอ๊ด น้าแอ๊ด
ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อวันก่อน
ค่ะ
จำกันได้ใช่ไหมครับ
สัปดาห์ที่แล้วเรานำเสนอไปเนาะ
ก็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 เมื่อคืนวันที่สิบสองตุลา
ค่ะ
ที่อำเภอสองพี่น้อง
ค่ะ
กำนันพุก
กำนันพุกกำนันปิยพจน์
จัดงานวันเกิด
อืม
ห้าสิบเก้าปี
ค่ะ
โต๊ะจีนสองร้อยกว่าโต๊ะ
เยอะนะจ้างคาราบาวด้วย
ผู้ว่าสุพรรณต้องไป
ใช่ค่ะ
ผู้นำท้องถิ่นระดับนี้ ระดับผู้ว่าก็ต้องไป
ค่ะก็ไปจริงๆ
คืนวันนั้น เขาจ้างวงคาราบาวของน้าแอ๊ดขึ้นเล่นขึ้นแสดง
อืม ค่ะ
ในจังหวะที่ผู้ว่าลุกคล้อยหลังไปนิดเดียว
คือกลับออกจากงานไปแล้วแหละเพราะผู้ว่ามาตั้งแต่ช่วงแรกๆ
ในจังหวะที่ ผู้ว่าลุกออกจากงานไปนิดเดียว
เกิดอะไรขึ้น
แค่สักเสี้ยววินาทีเท่านั้นเอง ก่อนขึ้นรถเผลอๆนะยังได้ยินเสียง จังหวะนั้นเองน้าแอ๊ดก็ขึ้น
ขึ้นเวที
เตรียมที่จะเล่นแต่ก่อนเล่นขอด่า
อืม
ขอด่าส่งท้ายผู้ว่าที่ลุกกลับไปเสียก่อน
อืม
โอ้โห ด่าอย่างไรย้อนกลับไปฟังอีกสักนิดสิครับเชิญฮะ
มันอยู่เปล่ามันอยู่เปล่า เฮ้ยไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น มึงขึ้นมาเคลียร์กันหน่อยดิ ไอ้ แม่มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใครกูเกิดที่นี่กูตายที่นี่แล้วมึงเป็นใครอ่ะ ไม่ให้กูมาเล่นในจังหวัดสุพรรณ คนกาญบุรีเขายังให้กูไปเล่นเมืองกาญเลยมึงกลัวว่ามึงจะหมดตำแหน่งเหรอ ไอ้เราต้องสคิดเหรอ
อ้าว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 โอเคตามสมควรตามสมควร
ต้องตูดเยอะมากอ่ะอืม
ก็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 หยาบนิดนึง
ค่ะเลยต้องตูด
แล้วก็แรงด้วย
ค่ะ
แล้วตรงตรงดี
อืม
ยิ่งกว่าคมแฝก
ค่ะก็ชัดไงความเป็นแอดคาราบาว
ฟาดผู้ว่าสุพรรณ
ค่ะ ผู้ว่าณัฐพัฒน์อืม
เรื่องของเรื่องเรื่องของเรื่องงานประจำปีประจำจังหวัดสุพรรณใช่ไหม
ใช่ค่ะเขามีการจัดงานเขาเรียกว่าอนุสรณ์ดอนเจดีย์ประจำปีเขามีการจัดทุกปีนะคะช่วงเดือนมกราคม
ถ้าปีที่แล้วเนี่ย
อืม
โควิดมันเยอะเขาก็เลื่อนเลื่อนมาต้นปีนี้เลื่อนมาต้นปีนี้
ใช่เลื่อนมาเรื่อยๆอืม ค่ะ
แต่ในช่วงต้นปีนี้ จังหวัดสุพรรณโควิดก็ยังเยอะ
ใช่
ดังนั้นกฎกติกามารยาทก็เยอะสักนิดหนึ่ง
ค่ะเพราะเป็นเมืองเศรษฐกิจ
อีเวนต์อะไรก็แล้วแต่ที่รวมคนเยอะๆกฎกติกาก็จะเข้มข้น
ค่ะ
แต่ที่สำคัญนะ ไอ้งานเนี้ย ในส่วนของคอนเสิร์ตมันเป็นความรับผิดชอบของเอกชน
ภาคเอกชนเขาเป็นคนจัดการเอง
จังหวัดไม่มีเงินจ้างวงดังๆมาเล่นคอนเสิร์ตหรอก
ค่าจ้างเป็นแสนน่ะ
แต่มันเป็นเรื่องของเอกชนผู้รับจัดงาน
เขาจัดงานแล้วขายบัตร
เขาต้องลงทุน
อืม
ว่ากันที่จริงนะ ปีนี้ ขาดทุนแง่ๆโควิดเยอะ
ใช่ช่วงโควิดคนไม่ออกมาหรอก
คนก็ไม่ค่อยกล้าออกจากบ้านเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
ดูอากับกริยาอาการเจ๊งแง่ๆล้มแผนจ้างวงคาราบาวไปเล่นเพราะมันแพง
ค่ะ เพราะเอกชนไงเอกชนเขาต้องลงทุนไงเขาก็ต้องประเมินความเสี่ยงใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกับทางจังหวัด แต่น้าแอ๊ดแกไปเข้าใจว่าเป็นเรื่องของทางจังหวัดสั่ง
อืม สั่งเพราะโควิด
ล้มคอนเสิร์ตของแก
อืม
แกก็ด่า ผู้ว่าสุพรรณบนเวทีคอนเสิร์ตเมื่อวันที่สิบสองเลย
ชุดใหญ่ไฟกระพริบมากค่ะ
โอ้ ก็ว่ากันไป
ค่ะ
ในเวลาต่อมาผู้ว่าสุพรรณณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปก็ออกมาชี้แจงก็ชี้แจงเหมือนอย่างที่เราสรุปไปเมื่อสักครู่
ค่ะ ถูกต้องว่าแกไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ห้ามไม่ได้เบรก
จังหวัดไม่เกี่ยว ไอ้งานประจำปีไอ้งานประจำจังหวัดไอ้งานเนี้ย มีเอกชนมารับ organize มารับจัดงานในส่วนของการจ้างวงไหนมาเล่นคอนเสิร์ตก็เป็นเรื่องของเอกชน
ค่ะ
จังหวัดไม่มีเงินจ้างหรอก
อืม
แต่ปีนี้ที่เขาล้มแผนคอนเสิร์ตของคาราบาวเพราะว่าเขาประเมินว่าเขาเจ๊งแน่
เพราะคนที่จะมาชมหรือมาดูการแสดงมันยังมีสถานการณ์โควิดอยู่คาดว่าจะมาไม่มากเหมือนกับช่วงสถานการณ์ปกติ
ค่าตัวก็แพงแพงค่าตัวในช่วงโควิดของน้าแอ๊ดก็ไม่ได้ลดนะ
อืม ค่ะ
เออเอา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 
อ่ะ
ก็ก็ก็น้าแอ๊ดก็คงจะรู้ว่าพลาดไปแล้ว
ค่ะหลังจากผู้ว่ามาชี้แจงนะอธิบายรายละเอียดต่างๆ
ก็คงจะรู้ว่าพลาดไปแล้วและก็คงจะรู้ว่าผู้ว่าเอาจริง
ค่ะ
ผู้ว่าบอกว่าผู้ว่าบอกว่า ส่วนตัวแกไม่กระไรไม่เท่าไหร่
อ่า
แต่แกมีหัวโขน แกเป็นผู้ว่า
เบอร์หนึ่งของจังหวัด
สิ่งที่จะต้องรักษาก็คือรักษาเกียรติยศเกียรติภูมิรักษาศักดิ์ศรีของหัวโขนบนหัวแกก็คือรักษา
ตำแหน่ง ตำแหน่ง
ศักดิ์ศรีของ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 ตำแหน่งผู้ว่า
ใช่เป็นพ่อเมืองจังหวัดไงอืม
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ค่ะ
ก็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 อย่างที่เป็นข่าวก็คือให้นิติกรประจำสำนักงานผู้ว่าไปแจ้งความ
ไปดำเนินการแจ้งความเอาผิดคุณแอดคาราบาวค่ะ
ทางฝั่งของยืนยงโอภากุลแอดคาราบาวก็ไหว้สวยเลยคราวนี้
อืม
ไหว้สวยเลยคราวนี้
ใช่ค่ะชี้แจงผ่านเพจคาราบาว Official ค่ะอืม
ว่า
กระผมนายยืนยงโอภากุลแอดคาราบาวได้ใช้วาจาลบหลู่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีจากบนเวทีต่อหน้าผู้คนนับพันเมื่อคืนวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ต่อมาท่านผู้ว่าออกมาอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นว่าเป็นการเข้าใจผิดกระผมได้ฟังคำอธิบายแล้วรู้สึกสำนึกผิดมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบของผมที่ขาดสติไปจึงขอกราบขออภัยท่านผู้ว่าและขอบพระคุณที่กรุณาออกมาชี้แจงความจริงส่วนเรื่องคดีความผมพร้อมอ้าแขนรับความผิดเต็มๆเลยครับขอบพระคุณครับ
อ้าว ไหว้สวยไปแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ แต่ไม่จบค่ะ
ผู้ว่าไม่จบผู้ว่ายืนยันยังจะแจ้งความ
จำเป็นค่ะ ให้อภัยค่ะแต่ต้องเอาผิดค่ะ
ดังนั้น ดังนั้นคงต้องรวยกระเช้าประกอบ
อืม ยังไงคะ
ถ้ารวยกระเช้าประกอบดูซิผู้ว่าสุพรรณจะใจอ่อนไหม
เออเขาจะมีไปขออภัยด้วยตัวเองไหมคุณดนัย
แต่ที่แน่ๆ แต่ที่แน่ๆนะวัฒนธรรมจังหวัด
อืม ค่ะ
คือกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเขาก็จะมีข่ายงานในแต่ละจังหวัดนะ
ใช่ค่ะ
คือข่ายของของของกระทรวงวัฒนธรรมในแต่ละจังหวัดเขาเรียกว่าวัฒนธรรมจังหวัด
ใช่ มีทั่วประเทศทุกจังหวัด
วัฒนธรรมจังหวัดเขาก็รายงานเรื่องของแอดคาราบาวเข้าส่วนกลางรายงานไปที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องของเรื่องแอดเนี่ยได้รับการประกาศให้เป็นศิลปินแห่งชาติ
ใช่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ เป็นศิลปินนะคะ สาขาศิลปะการแสดงทางด้านนักร้อง นักประพันธ์ เพลงไทยสากล อืม
มารยาทของความเป็นศิลปินแห่งชาติ
ใช่ ได้รับเงินเดือนด้วยนะ
ครับ
ศิลปินแห่งชาติเนี่ย เดือนละ สองหมื่น
มีเงินเดือนมีสวัสดิการ
เบิกค่ารักษาพยาบาลได้ตลอดที่ยังมีอายุอยู่
มีเงินเดือน
รับมาเต็มๆ เดือนละสองหมื่น
มีสวัสดิการ
ค่ะ
โอ้แต่ตรงนี้สำหรับแอดคาราบาวมันมันแกมีทรัพย์สินเป็นเป็นหมื่นล้านอะ
มัน จิ๊บจิ๊บ อ่ะใช่ อันนั้นไม่ว่ากันจริงๆอืมรวยรวยเยอะรวยเยอะกว่านี้เยอะ
โอเคไม่ว่ากันก็ได้มาโดยถูกต้อง
ตรงนี้จิ๊บจิ๊บ อืม
นะแต่ทีนี้มันก็จะมีกฎกติกาเช่นคุณต้องประพฤติตัวให้เหมาะสมนะคุณต้องไม่ประพฤติตัวให้เกิดความเสื่อมเสียนะอะไรประมาณนั้นถ้าก่อให้เกิดความเสื่อมเสียหรือไม่เหมาะสม
ค่ะ ก็มีสิทธิ์เพิกถอน
ก็สามารถที่จะเพิกถอนความเป็นศิลปินแห่งชาติได้
ใช่ค่ะ
ขณะนี้สังคมก็ยังวัดใจกระทรวงวัฒนธรรมอยู่
จะเดินไปถึงจุดๆนั้นไหม
จะเดินไปถึงจุดที่จะเพิกถอนตำแหน่งศิลปินแห่งชาติของน้าแอ๊ดไหม
ใช่ค่ะ หลายคนก็ลุ้นอยู่นะคะ ถ้าต้องมีการเพิกถอนก็ใช้มติคณะกรรมการในการพิจารณาใช้เสียงสองในสาม ถ้ามีมติออกมาเพิกถอนการเชิดชูก็จบเลยนะ อืม
ครับไอ้ตรงเนี้ยไอ้เรื่องเงินเงินทองทองไอ้เรื่องเงินเดือนศิลปินแห่งชาติมันกระจอก
ไม่ใช่ปัจจัยไม่ใช่ปัจจัยจิ๊บมาก
แต่แต่มันเป็นเรื่องของเกียรติยศ
ชื่อเสียงศักดิ์ศรี
ศักดิ์ศรีเกียรติภูมิ
เพราะถือว่าเชิดชูเกียรติศิลปินแห่งชาตินี่โอ้โหไม่ได้มาซึ่งง่ายๆนะ
กว่าจะมาถึงวันนี้แอดต้องสร้างสมต้องสะสมมาหลายสิบปี
ผลงาน ใช่สะสมผลงาน
แต่บทเวลาที่มันจะหมดนะ
เสี้ยววินาที ใช้ได้ไหมเสี้ยววินาทีเลยไหม
แค่นาทีเดียวบนเวทีคอนเสิร์ตวันนั้นมันก็หมดได้เหมือนกัน
ถูกต้องมันสูญมลายไปโดยฉับพลันทันใด
บทเรียนน้าแอ๊ดไหว้สวยแล้วจบไหมเนี่ย
อ่าเป็นบทเรียนให้คนอื่นต่อไปนะคะ ดูไว้พิจารณากันไว้แบบนี้
อืม
อืม ค่ะ
เอ่อมึงเป็นใครกูเป็นใครมึงรู้ไหมกูเป็นใครแม่
เออ
ไอ้ถ้อยคำทำนองเนี่ยสังคมไทยรับไม่ได้หรอก
ใช่
นะ
อืม
อ่ะโอเค
รอดูกันต่อไป